สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ มาอยู่กับผม VOGsu พร้อมกับ DDTankOrigin นะฮะ วันนี้เราจะมาทำการเปิดกระชาเนื่องจากว่ามันมีกิจกรรมในการกระชานะครับ แล้วได้รับของนะ ส่วนเราก็จะเปิดการันตีอยู่ที่ ห้าสิบ ตัวนะฮะ เพื่อทำการเอาในของลูกเกี้ยว ฮิลเพิ่มเลือกนั่นเอง อันนี้จะเป็นตัว ไอ ดี รองนะ ส่วน ไอ ดี หลักผมยังไม่เปิดนะครับ ไอ ดี หลักผมจะเก็บไว้สักประมาณ สามพัน ตัว ตอนนี้ได้อยู่ครับ สองพันห้าร้อย ละเลยห้านะครับ ห้าร้อย นะ ตอนนี้เรามาทำการเปิดในของตัวรองกันก่อน ส่วนตัวหลักเอาไว้ทีหลัง โอเค มาเปิด อาอาวุธก่อนละกัน ผมจะเปิดทั้งหมด สาม ไอ ดี นะ อันนี้ก็จะเป็น ไอ ดี แรกนะครับ สุ่มไปเลย ว่าจะได้อะไรบ้างนะ จริงๆในของอาวุธผมก็ไม่ได้คาดหวังอะไรมากนะครับ เพราะว่าเปิดหลักร้อยเนี่ยยังไงมันก็ไม่ได้อยู่แล้วนะครับ เพราะเราจะเอาการันตีนะครับ ที่เราสุ่มไปในของ ห้าร้อย ตัวนั่นเอง เพื่อที่เราจะได้อ่าลูกแก้วเพิ่มเลือกหรือว่าฮิลนะครับ สุ่มไปแล้วนะ ก็การันตีโอเคได้แล้วอาวุธม่วงอ่าอาวุธฟ้าชิ้นหนึ่งนะครับอ่ะไดนาไมต์นะฮะก็ไม่ต้องการนะ เป็นอาวุธที่เราไม่ได้ต้องการนะครับ แต่ถ้าได้มีดหมอก็ถือว่าโอเคใช้ได้อยู่ เพราะว่าตัวนี้ โอ้ไม่ได้ดิ ตัวนี้เรามีอาวุธม่วงแล้วนี่หว่า ตัวนี้เป็น ไอ ดี รองนะครับ ที่เปิดอ่าไอ้กล่องเนี่ย อ่าอะไรนะ กล่องที่เปิดลุ้นอ่าอาวุธม่วงเนี่ยไอ ไอ ดี นี้มันเปิดได้ครับ เออส่วน ไอ ดี หลักเปิดไม่ได้ฮะ <laughs> ไอ ดี รองที่ไม่ได้เติมเนี่ยเปิดได้ฮะ อย่างดีอ่ะ ส่วน ไอ ดี หลักคือ อย่างเกลือครับทุกคน ไอ ดี รองจะเป็น ไอ ดี หลักแล้วนะในณตอนนี้นะฮะ อ่า <laughs> คือของ ไอ ดี รองมันดีเกินนะฮะ ส่วน ไอ ดี หลักก็กากเกินนะฮะ อ่ะ ก็อ๋อเรียบร้อยครับ เหมือนเดิมอาวุธไดนาไมต์นะฮะ อ่า ขออย่างอื่นบ้างก็ได้นะ อย่างอื่นบ้างก็ได้นะครับ สุ่มเข้าไปเรื่อยๆเลยนะ ตอนนี้ก็จะหมดแล้วนะฮะ โอเค ก็โอเค สิบครั้งสุดท้ายนะครับ ก็น่าจะครบอยู่แหละ ห้าร้อย ตัวนะ นับเอาไว้แล้วนะครับ อ่ะ ต่อไปเรามาทำการเปิดเนื้อของ อ่า สัตว์เลี้ยงกันนะครับ ก็ดูว่าจะได้อะไรบ้างเนาะ ก็ไม่ได้คาดหวังอะไรมากหรอกนะครับ ก็สุ่มไปเรื่อยๆนะ เอาชิ้นส่วนห้าดาวหรือว่าไข่สามดาวสี่ดาวอันนี้ก็ได้นะ เดี๋ยวจะเอาไปย่อยนะครับ แล้วก็ทำเป็นอาหารสัตว์เลี้ยงเลยละกันนะ อืม ส่งไปเรื่อยๆนะฮะ คิดว่าอีกไม่นานนะครับ เขาน่าจะเอาอะไรนะ อืม ไอ้พวกอะไรนะ อ่า ไก่ อ่า ไก่ดำนะครับ หรือว่าไก่พิษนะ เข้ามาในตรงกระชานี่แหละ แต่ต้องรอหน่อย ในณตอนนี้ผมยังไม่เอาไปสุ่มดีกว่า เดี๋ยวมันก็เอาเข้ามาในของตรงกระชานะครับ เรียบร้อยครับผม ได้มดสามดาวนะ ก็ สำหรับผมก็ถือว่าไม่ได้ดีอะไรนะฮะก็แค่สามดาวเองนะอืมได้ง่ายอยู่แล้ว ยังไงมันก็ได้อยู่แล้วสามดาวอะ แต่ถ้าสี่ดาวห้าดาวเนี่ยเออห้าดาวเนี่ยยากจริงนะครับได้ชิ้นส่วนมาห้าดาวนะครับ อยากได้สักสี่ดาวดูเพราะว่า ไอ ดี นี้ยังไม่มีสัตว์เลี้ยงสี่ดาว เราไม่ได้เน้นอะไรมากครับผมเพราะตัวนี้เราก็เล่นแบบชิวๆผ่านๆไปเนาะ ไม่ได้คาดหวังอะไรมากครับ แต่ที่เรามาเปิดเนี่ย เรามาเปิดเอาอะไรนะ เอาอะไรนะลูกอาเทพธิดานะครับลูกแก้วฮิวแค่นั้นเองอ่ะหมดแล้วนะครับต่อไปเรามาทำการเปิดอ่า มุกนะครับหรือว่าลูกแก้ว มุกนั่นแหละ อ่าดูว่าเราจะได้อ่าดูดซับเสือดาวหรือเปล่าดูดซับเสือดาวแล้วก็ อะไรอีก อ่านีลุ้นอ่านีหลมนีนีลุ้นลุ้นอะไรประมาณนี้เนาะ ก็เปิดไปเลยนะดูแล้วก็ไม่น่าได้นะครับก็คงจะไม่ต้องคาดหวังอะไรหรอกเพราะว่า ไอ้พวกของดีๆเนี่ยมันออกยากครับ แต่คิดว่าไอ้ตัวรองเนี่ยไม่ใช่ตัวหลักเราเนี่ยผมคิดว่ามันน่าจะได้ง่ายนะ เออน่าจะได้ง่ายนะฮะ <laughs> เพราะว่าตัวหลักมันได้ยากไงเออตัวหลักก็เปิดไม่ได้นะเออแต่คิดว่าถ้าตัวรองเนี่ยมันน่าจะได้แบบว่าตัวที่ไม่ได้เติมอ่ะอืม มันน่าจะได้นะ แต่ก็ลองดูนะ ดูว่าจะได้ป่ะผมก็เปิดเรื่อยๆนะครับเปิดเรื่อยๆเลย ไวๆเลยครับ เออแข็งๆครับผมอ่ะ โอเคการันตีครับผมได้ห้าดาวแบกอ่าประธานพร ดุกเลือดล่ะก็ไม่ดีนะ อืม ไม่ดีเลยครับผม <laughs> ของแต่ละชิ้นสุดจะปวดหัวฮะ <laughs> อือหือแจ่มไปเลยน้อง อืมอืมแจ่มไปเลยครับผม แล้วก็ จำไปเลยครับนั่นแหละครับไม่ได้การันตีอะไรมากมายครับผม แล้วก็เออตามไปเอครับอืม เออได้ห้าดาวอ๋อ D E X โอเคก็ใช้ได้อยู่เพราะว่า ตัวเรายังไม่ได้อัพเวลห้านะฮะ อ่ะ ก็โอเคอยู่นะครับโอเคอ่ะรอบสุดท้ายครับผม อ่ะดูว่า จุดจงอ่ะ <laughs> เรียบร้อยครับของโคตรกาเลยครับผมอ่ะเราได้การันตีในของกาชาห้าร้อยครั้งแล้วนะครับเราก็ได้ในของอ่าตรงลูกแก้วพรเทพธิดาเนาะเป็นลูกแก้วในการฮีลนะครับเพิ่มเลือกนั่นเองโอเคได้แล้วนะครับ ก็ตามเป้าหมายที่เราอยากจะได้เลยนะเดี๋ยวเรามาเปิดกล่องกันก่อนนะครับฉายงฉายาแล้วก็ เปิดใช้ไปนี่เห็นป่ะอาวุธเนี่ยอืมเห็นไหมนั่นแหละครับเนอ คือ มันก็อย่างนั้นแหละอ่ะ เรียบร้อยครับผมอ่ะ กดใช้เข้าไปครับอ่ะเรียบร้อยครับ ก็ใส่เลยแล้วก็เปลี่ยนเลยนะ เปลี่ยนเลยครับนี่ ถือว่าเป็นของดีอยู่อ่าสำหรับใส่ฟิล์มแบกเราเรา เรียบร้อยครับพาทุกคนมาอยู่ในของ ไอ ดี ที่สองนะครับ ไอ ดี รองนะเรามาทำการสุ่มกันเลยดีกว่านะครับในของการกระชากการันตีห้าร้อย ตัวนะครับป่ะจับมาเลยรอบที่หนึ่งครับ ปุ๊บอ่าไม่ได้ครับผม อันนี้ก็ไม่ได้คาดหวังอะไรมากนะครับในของ ไอ ดี พวกนี้เนาะก็อย่างเดียวคือการันตีห้าร้อยครั้งนะครับปุ๊บโอเค เรียบร้อยครับแล้วก็ เปิดเข้าไปฮะแล้วก็อืมไม่ได้ครับทุกคนอ่ะแต่สุ่มไปอีกรอบนึงนะฮะอืมเยี่ยมเลยครับมีหมอครับกำลังต้องการเลยนะในของตัว ไอ ดี รอง ไอ ดี นี้นะ รุยกันต่อหลังจากที่เราได้มีดหมอแล้วนะฮะอันนี้แบบไม่มีความตื่นเต้นเลยนะตอนที่เราสุ่มเนี่ย คือสุ่ม สุ่มยังการันตีนะก็ไม่รู้ว่าจะได้อะไรบ้างหรือเปล่านะครับไปเลย <laughs> นั่นแหละครับอ่า ยินดีด้วยนะครับกระชาปองครับผมโอเคได้ปืนไฟฟ้านะฮะปืนสายฟ้านั่นแหละ สายขุดนะฮะถ้าลงในของตรง พี วี พี หรือว่าหลักประลองเนาะ ก็ขุดได้อันนี้ก็ได้ตู้เย็นนะเอออันนี้ออกได้ค่อนข้างดีนะสำหรับตัวเนี้ยเมื่อกี้คืออาวุธฟ้าไอตัวเมื่อกี้อาวุธฟ้าออกออกออกแค่สองครั้งอันนี้ถือว่าอาวุธฟ้านี่ ออกดีกว่าเมื่อกี้นะครับ แต่ก็ ไม่ได้ยังไม่ได้ของไม่ใช่สิ่งของที่เราต้องการนะจริงๆเราก็อยากได้อาวุธม่วงแหละแต่คงจะไม่ได้นะครับเพราะว่า <laughs> คนเปิดหมดเป็นพันๆตัวยังไม่ได้เลย ไอ้ร้อยกว่าตัวเนี่ยก็คงไม่ต้องฝังนะครับอืมอ่ะยินดีด้วยครับกระชับปอมได้เลิฟนะครับผม อ่า ปืนใหญ่นั่นแหละ อ่ะสมปลายครับผม แล้วก็จับไป อ่ะเรียบร้อยครับเดี๋ยวเรามาในของตรงสัตว์เลี้ยงกันว่าเราอ่ะจะได้เท่าไหร่กันแน่ในของสัตว์เลี้ยงไปเลยครับ ว่าจะได้กี่ตัวนะ อ่า กี่ตัวสิไม่ใช่สิต้องถามว่าเราจะได้กี่ดาวเออ ซึ่ง อยากจะได้สี่ดาวสักตัวหนึ่งนะถ้าเราไม่ไม่ไหวครับอยากจะได้สี่ดาวสักตัวหนึ่งนะครับเพราะว่าไอ ตามที่ผมได้เกริ่นเอาไว้หรือว่าได้บอกไว้นะครับว่า ไอที่ลองพวกผมเนี่ย คือสัตว์เลี้ยงสี่ดาวเนี่ย ยังไม่มีเลย มีแค่สามดาว ก็อย่าได้สักสี่ดาวสักตัวหนึ่งนะโอเคได้สามดาวเนาะต้นอ่อนสามดาวนะ ก็ ก็ไม่ได้คาดหวังอ่ะ คืออยากได้สี่ดาวมากกว่านะครับ แต่ ดูผลประกอบการแล้วนะฮะ ไม่น่าจะได้ครับทุกคนนะฮะ คือยังการันตีเลยนะ <laughs> ไม่ออกเลยฮะ โอ้ย เจ็บจี๊บ แล้วตัวที่ผมเก็บ สามพัน ตัว ผมจะไปเปิดนะ อ่า สามพัน ตัวเนาะ คิดว่าได้ไหม ก็คงยังไม่ได้นะ ดูแล้ว ผลประกอบการนะครับ ไอดีรองนะฮะ ก็ไม่ได้เลยนะ โอเค ไม่ได้สัตว์เลี้ยงสีดาวครับ อ่ะ ต่อไปเรามาในของ กระชาก มุกกัน หรือว่าลูกแก้วนะครับ ดูเรือวิวสี่หรอ ทำไมเอาอะ ตุซับ เสือดาว แล้วก็นี้หลุม ดูว่าจะได้ไหม ไม่น่าได้นะ อืม อืม โอเคครับ ไม่มีอันไหนดีๆเลย อ่ะ ก็อยากการันตี ยังการันตีเลยนะฮะ อืม เจ็บเจ็บครับทุกคน <laughs> เออ สุดยอด ได้ห้าดาวของกากาครับผม แหม ได้ยากมากเลยนะ คือสุ่มก็สุ่มไปเรื่อยๆนะ แบบ แบบว่า มีความในใจลึกๆนะครับ ว่าอยากจะได้มั่งนะ แต่ก็ไม่ได้เลยนะครับ ความในใจลึกๆนะที่อยากจะได้นะ แต่มันก็ไม่ให้เลยครับ คือกำลังตีมันก็จะยากนะ สิ่งที่เราอยากจะได้เนี่ยมันไม่ให้ แต่สิ่งที่เราไม่อยากได้เนี่ยมันมักจะให้เรานะครับ โอเค เดี๋ยวลองรอบนี้ดูนะครับว่าเราสุ่มครบ ห้าร้อย หรือยัง เดี๋ยวไปดูในของตรงกิจกรรมกันก่อนนะครับ กระชาก ห้าร้อย โอเค ได้แล้วนะครับ ในของ ห้าร้อย เนาะ ก็พอก่อนละกันนะครับ เพราะว่า เปิดไปก็เสียของนะครับ เอาแค่ ห้าร้อย บอ เพราะว่าเป้าหมายคือเราต้องการแค่ในของ อ่า เทพธิดา พรเทพธิดาเนาะ เพิ่มเลือกแค่นั้นเอง ฮิวนะครับ อ่า สีม่วงนะ เราต้องการแค่นี้เอง อ่ะ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับผม ก็ถือว่าไม่ได้อะไรเลยนะ ต่อไปเดี๋ยวเราขอเปลี่ยน ไอ ดี ไปยัง ไอ ดี ที่สามแล้วกัน อ่ะ ทุกคนมาอยู่ในของ ไอ ดี ที่สาม เป็นที่เรียบร้อยแล้ว เราก็มาทำการเปิดกระชากได้เลยนะ แบบไม่ต้องลุ้นอะไรนะครับ ว่าจะได้หรือไม่ได้ เพราะงั้นลุยนะ สุ่มเลย อ๋อ เปิดตัวตัวอาวุธกันก่อนเลยนะครับ แบบว่ายังการันตี ห้าร้อย นะ ดูว่า อ่า ไอ ดี นี้นะครับ จะ ได้ของดี กว่าสอง ไอ ดี ที่ผ่านมาหรือเปล่า <laughs> เรียบร้อยครับผม <laughs> ของที่เรามีอยู่แล้วนะครับ จริงๆมันก็ไม่ดีหรอกอันเนี้ยเออมันไม่ดีครับ เพราะว่า เพราะว่าเพราะว่ามันมุมมันแคบนะฮะถ้ามุมมันกว้างนี่มันถือเป็นอาวุธที่ค่อนข้างดี แต่ว่ามุมมันแคบนะครับ คือขุดอะมันขุดดีมาก แต่ว่ามุมมันแคบหามุมค่อนข้างยาก คนที่เล่นแบบว่าเล่นจนเชิมแล้วถึงจะ ถึงจะเล่นง่ายนะ แต่สำหรับมือใหม่เนี่ยคือไม่เคยชิมอะมุมมันแคบก็อาจจะเล่นได้ยากเนาะ ถ้าสายขุดนี่แนะนำปืนไฟฟ้าเลยนะครับ ปืนไฟฟ้านี่ดีมากนะฮะขุดมันขุดโคตรแรงเลยฮะ คือเปิดอันตีมาทีเดียวนี่รับรองครับผม ถ้าไอ้พวกด่านที่ ขุดน้อยๆนะครับร่วงแน่ๆอ่ะได้ดาวกระจายซึ่งงานเป็น อาวุธที่ไม่ต้องการนะครับ มันก็ไม่ได้ดีนะฮะ ถ้า จะจะจะได้ดีก็ต้องอุ้ย นั่นแหละครับ เครื่องใช้ไฟฟ้าตู้เย็นมาแล้ว ทีวีตู้เย็นมาครับผมเฮ้ยเหมือนจะออกตีอยู่นะ ออกตีอยู่นะครับไม่ได้แล้วนะครับ ใช่ปะนั่นไงว่าแล้ว <laughs> เอา อ๋อ แต่ไม่ใช่ของที่ต้องการอ่ะไม่ใช่ของที่ต้องการนะครับ อ่ะเปลี่ยนกัน ต่อไปก็ในของสัตว์เลี้ยง ก็ตามที่หวังเอาไว้สี่ดาว ถ้าสำหรับผมผมอยากจะได้ตัวอะไรหรอไอที่ลองพวกเนี้ยคือไม่ได้ ตั้งใจเล่นแล้วก็ไม่ได้เก็บค่าสเตตอะไรต่างๆนะครับ ก็อยากจะได้ในของต้นอ่อนสะสี่ดาว ค่าหวังสี่ดาวนะต้นอ่อนนะครับ เพราะว่าไม่ได้เก็บค่า stat อะไรคือเลือดมันน้อยนะครับ แล้วก็ damage มันค่อนข้างน้อย เพราะว่า ได้ต้นอ่อนเนี่ย คือมันจะช่วย heal แล้วก็เพิ่มเลือดให้เราเนี่ยมันตีตรงนี้นี่แหละนะครับ ถ้าได้ต้นอ่อนนะ เพราะว่า ไอ ดี รองพวกนี้ทำไมผมได้ต้นอ่อนหรอ คือตัวอื่นนะผมก็ ไม่ได้เอาไปลง lead อยู่แล้ว ไอ ดี รองไม่ลง lead อยู่แล้วนะครับ เพราะว่ามันจะเอาไปลงด่านมากกว่า คือไปกับตัว หลักนั่นแหละนะครับ ข้ามเออข้ามลง ดันเจียนนะครับ ได้ไก่สามดาวนะ มีอยู่แล้วนะครับ ก็ไม่ได้ต้องการนะครับ อ่ะ ส่งไป สี่ดาวยังได้ยากเลย อย่าไปหวังห้าดาวนะครับ ทุกคนนะฮะ ไอ้ตรงเนี้ย <laughs> มีหนึ่งในล้านนะครับ ที่จะได้ไก่ห้าที่จะได้สัญลักษณ์ห้าดาวในนี้นะ โอเค ต่อมาก็สุ่มในของ มุก หรือว่าลูกแก้ว ก็ เหมือนเดิม คาดหวังของเหมือนเดิม แต่คงจะไม่ได้นะครับ เพราะสิ่งที่เราคาดหวังมักจะไม่มา ตอบสนองความต้องการของเรา ก็รุ้นดูนะ เดี๋ยวเอาไปอัพแล้วกันนะ มีอะไรดีมั่งเดี๋ยวก็เอาไปอัพทีหลัง ส่งไป อ่ะ <laughs> นำวิถีครับ เออ ยังกำลังตีห้าร้อย ยังกำลังตีห้าร้อย ยังกำลังตีห้าร้อยดูดิกำลังตีได้อะไรมั่งอืม เอส พี วิวห้าเหนื่อยล้าวิวสี่อ่ะ ไม่ดีเลย ไม่ดีเลย ไม่ดีเลยไม่ดีเลย แล้วก็มาแต่ละชิ้นนี่คือ เดี๋ยวเอาไปใส่ทิ้งเลยเดี๋ยวเอาไปอัพทิ้งให้หมดนะฮะโอเค ก็ <laughs> อืมเอาว่ะ สุดเกิน สุดเกินรวมๆที่ผมเปิดไปทั้งหมดสาม ไอ ดี นี้ก็ตกไปที่ พันห้าร้อย ตัวเนาะ ถ้าเราเปิดอุ้ยได้นีลุ้นว่ะนี่นี่นี่ลุ้มเอ้ยแจมว่ะในที่สุด ไอ ดี นี้เราก็เปิดในของมุกนะครับก็ได้สิ่งที่เราต้องการหนึ่งชิ้นนะครับ แจมไปเลยโอเค ก็ถือว่า เออได้ดีอยู่นะรอบเนี้ยเออพันห้าได้หนึ่งชิ้นนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันว่าเปิดถึงห้าร้อยหรือยังอ่ายังขาดอีกสักยี่สิบตัว ยี่สิบตัวพอดีเลยอืม มาแบบพอดีด้วยนะ <laughs> อ่าฮะอ่ะก็คงจะไม่ได้แล้วแหละหมดแล้วนะครับได้นะหอมมุกนี่หลุม ก็สิ่งที่เราต้องการเนาะโอเค เอ ที เค วิวห้าอ่ะจบเป็นที่เรียบร้อยครับผมก็ครบแล้วเดี๋ยวเรามารับของกันเลยนะครับทุกคน ไปแล้วฮะ <coughs> ส่วนไอ้กล่องพวกเนี้ย ที่ผมเปิดเนี่ยผมจะเอาอะไรหรอไอ้กล่องพวกนี้สมมติผมจะเอาอาอาหารสัตว์เลี้ยงนะคือกำลัง เร่งนะครับให้ได้ในของสัตว์เลี้ยงที่ห้าสิบตัวหลักนะครับส่วนพวกตัวรองนี้ก็เอา อาหารสัตว์เลี้ยงแล้วกันนะครับเพราะว่ามันซื้อค่อนข้างแพงนะครับโอเคตามนี้จบเป็นที่เรียบร้อยครับผมผลประกอบการก็ตามที่ทุกคนเห็นนะครับว่า สิ่งที่เราต้องการจริงๆนะครับก็ไม่ได้สักอย่างนะส่วน ไอ ดี นี้ก็ยังดีนะครับที่ยังได้มุกที่ค่อนข้างจะดีใช้ได้เลยนี่หลุมนะครับผมการขุดนั่นแหละอ่ะวันนี้ก็มาเพียงแค่นี้ฝากกดไลค์กดติดตามกด subscribe สำหรับใครชอบการเปิดกาชาเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าเดี๋ยวกาชา สามพัน ตัวนะครับ ก็ต้องรอกิจกรรมหน้าแหละนะกิจกรรมนี้คงจะเก็บไม่ทันนะฮะขาดอยู่ห้าร้อยครับบ๊ายบายเจอกันครับผมฝากกดติดตามด้วยละกันเนาะ